มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนๆคอมเมนต์สนั่นก้องห้วยไร่โพสต์ข้อความร่ายยาวหลังถูกจี้ปมด้อยค่าบ้านเกิด ช่วงนี้เขามาแรงจริงๆสำหรับก้องห้วยไร่หรือว่าก้องอัครเดชย้อนจำปา นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชาวสกลนคร คนอีสาน พูดได้ว่าไปสร้างตำนานไว้ทุกที่ เพราะว่าถ้าหนุ่มก้องเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะ ก็จะสร้างตำนานไว้ทุกที่ค่ะ แต่ว่าล่าสุดหนุ่มก้องได้โพสต์ข้อความร่ายยาวถึงปมอีสานดินแดนที่ส่งให้ตกเป็นรองตั้งแต่เกิด เจ้าตัวได้โพสต์ว่าอีสาน ดินแดนที่ส่งให้ตกเป็นรองตั้งแต่เกิด ก้องเป็นคนที่ไหน ผมเป็นคนจังหวัดสกลนครครับ อ๋อ คนอีสานหรอกเหรอ ผมเคยเข้าไปเรียนในกรุงเทพเมื่อ สิบหก ปีก่อน เป็น สิบหก ปี กับการพูดภาษาถิ่นเป็นเรื่องตลก เป็นเรื่องที่ด้อยค่า เป็นภาพจำที่ทำให้เพื่อนนักศึกษามองเราไปอีกแบบ ด้วยเหตุผลใดก็ตามผมไม่สามารถทราบได้ อาจจะเป็นเพราะคำว่าคนอีสานคือชนชั้นแรงงาน ที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านสื่อต่างๆ จนกลายเป็นภาพจำ หลายครั้งที่สื่อทางละครหรือภาพยนตร์จับเอานักแสดงที่ต้องใช้ภาษาอีสาน เพื่อมาเป็นคนรับใช้ คนขับรถ คนใช้แรงงาน ให้เป็นภาพจำว่าคนอีสานคือกลุ่มคนที่ไว้รองรับคำสั่ง และการให้บริการ เพราะฉะนั้น การจะพูดหรือแสดงตนว่าคุณเป็นคนอีสานในตอนนั้นเป็นอะไรที่ต้องระวังตัวให้มาก เพราะคุณจะถูกมองไปอีกแบบ อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของผม จนผมได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไม ถิ่นกำเนิดมันถึงมีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตจัง แฮชแท็กใครเป็นคนกำหนดให้มันเป็นแบบนี้ แล้วจะต้องแก้ไขมันอย่างไร เพราะลูกของผมคงหนีไม่พ้น ที่จะต้องดิ้นรนเพื่อเข้ามาเรียนหนังสือหรือเข้ามาทำงานในเมืองเหมือนกับผม คือความคิดผมในตอนนั้น จนเวลาล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบัน หลายท่านอาจจะคิดว่าภาษาอีสานเป็นภาษาที่สวยงามที่สามารถเห็นได้ในสื่อเพลง สื่อละคร สื่อภาพยนตร์ เป็นภาษาที่น่ารัก เป็นกลุ่มคนที่มีบทบาททางสังคม ใช่ครับ สังคมปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่สำหรับ แฮชแท็ก คนดัง คนมีชื่อเสียง คนมีเงิน เท่านั้นที่จะได้รับสิทธินี้ พ่อแม่พี่น้องคนอื่นอีกหลายท่าน ยังคงถูกมองว่าด้อยค่า ถูกกดขี่ทางสังคม ไม่ได้รับเกียรติสมกับความเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เพียงเพราะคำว่าเขาเป็นคนอีสาน อย่าปล่อยให้ความเชื่อแบบนี้อยู่กับสังคมเราอีกต่อไปนะครับหนึ่งคนมีหนึ่งชีวิตเท่าเทียมกัน หนึ่งคนมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ทุกคนบนโลกเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่มีเกิดแก่เจ็บตายไม่ต่างกัน ความเท่าเทียมกันควรบังเกิดบนโลกใบนี้ครับ กวีหลังบ้าน แฟนๆคอมเมนต์สนั่นก้องห้วยไร่โพสต์ร่ายยาวหลังถูกจี้ปมด้อยค่าบ้านเกิด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ